กราบสวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวงแหวนวิญญาณและพลังวิญญาณของเจ็ดประหลาดเช็คในภาคสองนะครับ ว่ามีวงแหวนสีอะไรบ้าง มีพลังวิญญาณระดับใดบ้างนะครับ ของแต่ละคนภาพพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
มาเริ่มที่คนแรกนะครับ พระเอกของเราหัวอี้เห่านะครับ ฉายาพรหมยุทธ์วิญญาณน้ำแข็งนะครับ พลังวิญญาณตอนจบนะครับหนึ่งร้อยบวก ตำแหน่งเทพนะครับ คือเทพแห่งอารมณ์นะครับ วิญญาณยุทธที่หนึ่งเนตรวิญญาณนะครับ มีวงแหวนหนึ่งล้านปีหนึ่งวงนะครับ เป็นสีขาวออร่าทองเนาะ แล้วก็สี่สีแดงหนึ่งโรสโกนะครับ หรือว่ากุหลาบทองนะครับ แล้วก็สามสีแดงนะครับ รวมเป็นเก้าวงนะครับ วิญญาณยุทธที่สองนะครับ ราชินีแมงป่องหยกน้ำแข็งนะครับมีเก้าวงเหมือนกันนะครับหนึ่งแดง สีส้ม แล้วก็อีกสีแดงนะครับ วิญญาณยุทธที่สามนะครับ เนโคแมนเซอร์นะครับ มีหนึ่งวงเนาะ เป็นสีเทาออร่าทองนะครับ ต่อไปนางเอกนะครับ ถังอูถง ฉายาพรหมยุทธ์ผีเสื้อมังกรนะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบเก้านะครับ ตอนจบวิญญาณยุทธที่หนึ่งนะครับ ผีเสื้อมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าผีเสื้อมังกรจรัสแสงนะครับ มีเก้าวงแหวนเนาะ ก็คือหกดำ สามแดง วิญญาณยุทธที่สองคอนเฮาเทียนนะครับ สี่ดำ ห้าแดงนะครับ และวิญญาณยุทธที่สามเป็นสายเลือดเทพสมุทรนะครับ ต่อไปเปยเปยนะครับ ฉายาพรหมยุทธ์มังกรแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบเก้านะครับ วิญญาณยุทธเป็นมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์เนาะ วงแหวนมีเก้าวง สองเหลือง สองม่วง ห้าดำนะครับ ต่อไปเหอไคโถฉายานี้ไม่มีบอกนะครับ ไม่มีกล่าวถึงแต่ถ้าท่านใดรู้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบบวกนะครับวิญญาณยุทธเป็นซิก้านะครับ วงแหวนเก้าวง สองเหลือง สองม่วง ห้าดำนะ ต่อไปเจียงหนานนานนะครับ ฉายาพรหมยุทธ์กระต่ายปีศาจนะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบบวกนะครับ วิญญาณยุทธกระต่ายกระดูกอ่อนนะครับ วงแหวนเก้าวง สองเหลือง สองม่วง ห้าดำนะครับ ต่อไปเซียวเซียวนะครับ ฉายาพรหมยุทธ์คุยกระถางนะครับ เอ่อ เรื่องฉายาของเซียวเซียวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถูกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ด้วยนะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบบวกนะครับ วิญญาณยุทธที่หนึ่งคุยเก้าหงพิสดารนะครับ วงแหวนเก้าวงคือหนึ่งเหลืองแล้วก็แปดดำนะครับ วิญญาณยุทธที่สองกระถางสะกดวิญญาณสามภพนะครับ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำนะครับ ต่อไปอู่ซานฉีนะครับ ฉายาพรหมยุทธ์ส่วนอู่การป้องกันนิรันดร์นะครับ พลังวิญญาณเก้าสิบหก วิญญาณยุทธเต่าส่วนอู่นะครับ วงแหวนเก้าวงเนาะสีเหลืองสอง สีม่วงสอง สีดำสอง สีแดงสามนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ